วันนี้กล้วยจะไปเล่นบ้านเพื่อนที่ต่างอำเภอก็คือบ้านของน้องปุ๊กลุกค่ะ พวกเรานัดกันว่าจะทำเนื้อกะทะแซ่บๆกินกันกล้วยหิ้วกระทะปิ้งย่างมาจากไทยปีกว่ายังไม่ได้ใช้งานเลย วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีจะได้ใช้สักทีค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องเอาหม้อมา test ก่อนว่าใช้งานได้ปกติไหม พอ test แล้วก็คือใช้งานได้ไม่เสียแรงเลยที่หิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลมา ส่วนของที่จะปิ้งย่างนั้นกล้วยก็ซื้อกุ้งแช่แข็งมาด้วยแหละ ตอนแรกก็กะว่าจะซื้อกุ้งสดนะคะ แต่ว่ากุ้งสดมันดันหมดค่ะ ก็เลยจะต้องซื้อกุ้งแบบแช่แข็งมาแทน แพ็คเนี้ยหนึ่งกิโลราคา สามร้อยยี่สิบห้า ลีลาหรือว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทไทยค่ะ ส่วนปลาหมึกกล้วยซื้อสดมาสักพักแล้ว ก็เลยจะต้องเอาน้องเขาแช่ช่อง freeze ไว้ก่อนกล้วยได้มาราคาถูกมากเลยค่ะ แล้วก็สดด้วยกิโลละแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลีลาหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทไทยเอง ปกติเนี่ยโลละ สามร้อย สี่ร้อย ลีลาเลยนะ ส่วนบรรดาน้องผักต่างๆเนี่ยกล้วยก็จะหั่นแล้วก็ล้างเตรียมไปเลยค่ะ ก็จะมีขึ้นช่ายยักษ์ต้นหอมกะหล่ำปลี แล้วก็ผักกาดขาว พอหั่นเสร็จแล้วก็นำผักมาล้างกล้วยจะเอาผักทุกอย่างมาล้างรวมกัน แล้วก็ mix กันไปเลยค่ะ ก็จะได้สะดวกนะ พอถึงเวลาก็จับลงหม้อได้เลย ส่วนน้ำจิ้มกล้วยจะทำเป็นสูตรโคราชค่ะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็เห็นคนทำเยอะมากเลยนะช่วงนี้กล้วยจะเอาพริกที่แช่ freeze ไว้มาตัดใส่โถปั่นทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนำกระเทียมมาหั่นแล้วก็เอาใส่ลงโถปั่นด้วย ส่วนปริมาณเนี่ยตามใจเราได้เลยค่ะ เทน้ำกระเทียมดองลงไปด้วยค่ะ จะได้ปั่นง่ายๆ แล้วกล้วยก็จะเอาที่ปั่นมือมาปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ไม่ต้องปั่นละเอียดมากก็ได้นะ เอาตามที่เราชอบค่ะ ทีเด็ดเลยค่ะ ก็คือการใส่น้ำจิ้มไก่ลงไป ปริมาณก็ตามใจฉันอีกแล้ว แล้วก็ปั่นปั่นปั่นทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วก็มาเริ่มปรุงโดยการเติมน้ำปลา ผงชูรสสามช้อนชา รสดี แล้วก็บีบเลมอนลงไปก็จะบีบเลมอนลงไปเยอะๆเลยนะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสดูว่าชอบหรือยัง ถ้าชอบแล้วก็เทใส่หม้อแล้วนำไปตั้งไฟ แค่นี้น้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วกล้วยก็จะมาเตรียมของแพ็คของทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย เพื่อที่จะขนไปบ้านน้องปุ๊กลุกค่ะ กล้วยก็จะใส่ของกินทุกอย่างลงในตะกร้าปิกนิกใบนี้ มันสามารถเก็บความร้อนหรือว่าความเย็นได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีฟอยล์ข้างในค่ะ นี่เลยกุ้งกับปลาหมึกกล้วยหั่นใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มก็มีสองแบบกล้วยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มไปด้วยค่ะ ผัก mix ใส่ถุงไปเลยจ้า มีขนมจีบด้วยนะ แล้วก็น้ำอัดลมด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วอาหารปาร์ตี้ของเรา ตอนนี้ก็เหลือเก็บหม้อปิ้งย่างใส่กล่อง พอเสร็จแล้วอาริฟก็จะยกของทุกอย่างเอาไปใส่ที่รถ แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลย บ้านของน้องปุ๊กลุกจะอยู่ต่างอำเภอ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ จากในตัวเมืองก็ไม่ได้ไกลมากนะคะกล้วยเนี่ยก็ไปหาไปเที่ยวเล่นกับน้องตลอด บ้านของน้องจะอยู่ที่อำเภออีสนิกค่ะ จังหวัดที่พวกเราอาศัยอยู่ก็คือจังหวัดบูซาทางที่จะไปบ้านของน้องปุ๊กลุกวิวสวยมาก เพราะว่าที่อีสนิกเนี่ยมีทะเลสาบที่ใหญ่แล้วก็สวยมาก ก็จะมีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเลสาบตามหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะ ถือว่าเป็นเมืองที่ดีแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็อากาศดีซะด้วยสิ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ทะเลสาบกันด้วยนะ เพราะถือว่าเป็น signature ที่เมืองอิสนิกเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เจ้าของบ้านก็โผล่มาทักทายที่หน้าระเบียงพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย พอมาถึงพวกเราก็ไม่รอช้า รีบเก็บของขนของขึ้นไปบนบ้านกันเลยค่ะเวลาที่เราจะเข้าบ้านไปทีไรก็จะเจอพ่อปู่ของน้องปุ๊กลุกแกก็จะชอบมานั่งเล่นตรงนี้ประจำเลยดูสิคะแล้วแกก็ไม่เหงานะเพราะว่ามีน้องนกมาเล่นกับแกด้วยน่ารักมากๆเลยวันนี้พวกเราสองคู่ชูชื่นก็พากันแต่งตัวเป็นทีมสีกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะโดยที่น้องปุ๊กลุกกับอิสมายเขาก็แต่งตัวเป็นทีมสีเขียวมาในสไตล์ซีรีส์
ค่ะ ก็ ดู ค่ะ เขา
Squid Game จ้า
ว้า
ว้าวดูสิคะเหมือนมากส่วนกล้วยกับอาริฟพวกเราก็มาในทีมสีแดงในสไตล์ซีรีส์ Money Heist ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองจ้า น้องปุ๊กลุกกับอิสมายเขาก็เป็นพ่อแมวกับแม่แมวนะโดยมีลูกชายชื่อน้องลีออนค่ะโอ้โหดูสิคะบ้านน้องเนี่ยน่ารักน่าอยู่มากแล้วก็สะอาดด้วยอ่ะสองหนุ่มอาริฟกับอิสมายเขาก็นั่งประจำที่พร้อมเมาส์มอยแล้วจ้าส่วนพวกเราสองสาวก็แน่นอนว่าจะต้องมาที่ครัวเพื่อเตรียมจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างเล็กๆของพวกเราค่ะน้องปุ๊กลุกก็ได้หมักเนื้อวัวกับเนื้อไก่เอาไว้แล้วหนึ่งคืนส่วนกล้วยก็เตรียมของมาพร้อมเช่นกันแค่เอาทุกอย่างออกมาจัดแจงก็พร้อมแซบได้เลยค่ะแต่ว่าก็ยังแซบไม่ได้นะเพราะต้องเตรียมอาหารให้บรรดาสามีก่อนน้องปุ๊กลุกก็ได้ทำเบอร์เรกเอาไว้ต้อนรับอาริฟด้วยพวกเราชาวแก๊งก็ได้ตั้งฉายาให้น้องปุ๊กลุกว่าแม่บ้านสายเบเกอรี่เพราะว่าน้องทำพวกขนมปังขนมเค้กแล้วก็เบเกอรี่ต่างๆเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะรสชาติก็อร่อยสุดๆไปเลยแน่นอนว่าเบอร์เรกก็จะต้องทานคู่กับชาดำตุรกีอยู่แล้วค่ะเสร็จแล้วกล้วยก็ช่วยน้องปุ๊กลุกยกอาหารไปเสิร์ฟให้หนุ่มๆกันนี่ก็จะเป็นอาหารเช้านะคะแต่ว่ากินตอนบ่ายค่ะวันหยุดแบบนี้เราจะไม่พากันตื่นเช้ามากเราจะมาเวลาที่เราสะดวกที่สุดค่ะพอเสิร์ฟอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้หนุ่มๆแล้วดูความน่ารักของพวกเขานะคะเขาก็ไหว้ขอบคุณครับกันใหญ่เลยดูสิน่ารักกันมากๆเลยสองหนุ่มว้าวมาดูนี่ค่ะน้องปุ๊กลุกโชว์
โอ้
item เด็ดมันคือยาดองจ้าน้องบอกว่าเอามาจิบแก้เจ็บคอค่ะแต่พอกล้วยลองชิมแล้วรสชาติมันก็เหมือนยาแก้เจ็บคอที่ไทยเป๊ะเลยนะคะอาหารของหนุ่มๆก็ยังไม่หมดนะเพราะว่าน้องปุ๊กลุกก็เตรียมเค้กโรลช็อกโกแลตท็อปปิ้งด้วยผลไม้สดเอาไว้เสิร์ฟด้วยน้องบอกว่าจะตัดไปให้หนุ่มๆเลยคนละชิ้นแถมยาดองไปด้วยคนละหนึ่งแก้วจ้าพอเป็นกระแสนะเสร็จแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องลุกเดินบ่อยๆเราก็จะได้นั่งกินยาวๆชิวๆกันไปโอเคเลยน้องปุ๊กลุกไอเดียดีมากอ่ะหนุ่มๆกินกันไปตามสบายเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพวกเราสองสาวก็จะขอตัวไปกินอาหารกันบ้างแล้วนะมาจ๋ามาจ๋าปาร์ตี้เนื้อกะทะของเรากำลังจะเริ่มแล้วตักน้ำซุปใส่หม้อต้มก่อนเลยเป็นอันดับแรกส่วนเนื้อที่เราจะใช้ปิ้งย่างก็จะมีเนื้อวัวเนื้อไก่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ผักที่กล้วย mix มาลงไปในหม้อต้มเลยเห็นไหมคะว่ามันสะดวกมากแล้วก็เทเครื่องดื่มของใครของมันเตรียมไว้ระหว่างที่รอหม้อเดือดมาค่ะซูมให้ดูใกล้ๆว่าหม้อของเราเนี่ยใส่ผักใส่เนื้อได้มากน้อยแค่ไหนหม้อใบนี้ที่กล้วยหิ้วมาจากไทยกล้วยก็ซื้อมาแบบขนาดเล็กก็จะเอาไว้สำหรับกิน หนึ่งถึงสอง คนค่ะมาดูกันค่ะว่าหม้อขนาดนี้จะทันพวกเราสองคนกินกันไหมกุ้งที่ซื้อมาตัวกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็เด้งสดใช้ได้เลยนะแซ่บจ้า พวกเราก็ห่างหายจากการกินปิ้งย่างไปหลายเดือนเลย นานๆทำกินทีนึงแบบนี้ก็โอเคเลยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ติดกินปิ้งย่างกันขนาดนั้นด้วย
ค่ะ
แต่เหตุผลหลักก็คือความขี้เกียจด้วยค่ะ แล้วของทะเลที่เนี่ยก็หาซื้อยากด้วย มีแต่แบบแช่แข็งแล้วก็ราคาค่อนข้างแพง กินไปกินมาสรุปกินไม่ทันค่ะ ไฟแรงใช้ได้เลย แป๊บๆก็สุกแล้ว ขอบอกเลยว่าไม่มีสปอนนะคะ ใช้จริงแล้วก็รีวิวจริงจ้า พอกินของคาวเสร็จของหวานก็มาจ่อรอคิวลงกระเพาะแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์มาก น้องปุ๊กลุกนางทำข้าวหลามเอาไว้ด้วย โอ้โห ไม่คิดว่านางจะทำนะเนี่ย ดูสิ น้องก็เอาถั่วดำมาใส่ไส้ข้างในด้วยแหละ ไหนๆ ลองชิมซิป้อนพี่ด้วยเลยจ้า น่ารักมาก อือหือ แล้วก็อร่อยด้วยนะ ยังยังจ้า ยังไม่หมดจ้า ยังมีขนมจีบที่กล้วยเอามาอีก มามามาน้องปุ๊กลุกมากินโชว์หน่อยสิ ขนมจีบก็มีแม่ค้าทำขาย นั่นก็คือน้องอุ้มค่ะ น้องทำอร่อยเด้งมากเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีแมวมองด้วยแหละ ลีออนมองทำไมเนี่ย อยากจะกินด้วยเหรอ ไปค่ะ ไปต่อกันเลย พวกเรากินกันอิ่มมาก กินจนหนังท้องตึง ก็เลยจะพากันไปเดินย่อยสักหน่อย แน่นอนว่าสถานที่เดินย่อยที่ดีที่สุดก็คือทะเลสาบอิสนิกค่ะ น้องปุ๊กลุกก็เลยพาลีออนมาเดินเล่นรับอากาศด้วย พอดีน้องลีออนไม่สบายค่ะ คุณหมอห้ามไม่ให้น้องเดินเยอะ แม่ก็เลยเอาน้องใส่กระเป๋าไว้ไม่ให้ออกมาเดินเอง ก็ตามนั้นเลยครับ นั่งสบายๆชิวๆรับลมไปในกระเป๋านั่นแหละลีออน ระหว่างที่เราหาที่จอดรถเราก็ดูบรรยากาศของทะเลสาบเมืองอิสนิกไปด้วยค่ะ บนฝั่งเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสวนสาธารณะเอาไว้ให้ผู้คนได้ออกมาเดินเล่น มาวิ่งมาออกกำลังกาย แล้วก็มานั่งปิกนิกพักผ่อนชมวิวไปด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำหรับครอบครัวโดยแท้เลย ตรงจุดนี้ถือว่าเป็น signature ของเมืองอิสนิกเลยนะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก โอเคค่ะ ได้ที่จอดรถแล้ว ไปไปไปพวกเราไปเดินเล่นรับลมชมวิวกันดีกว่า ดูสิคะสองคู่ชูชื่น ทีมเขียวกับทีมแดง คู่สีตรงข้ามกันเลย แต่เราก็สามัคคีกันมากนะ เพราะคู่ของพวกเราเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าศีลเสมอกัน ถึงคบกันได้ยังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เวลาก็ประมาณเกือบจะหกโมงแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มจะหนาวขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาว ตอนกลางวันก็ยังพอมีแดด พอให้อุ่นบ้าง แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยสิคะ หนาวมากๆเลยค่ะ ก็น่าจะหนาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ กว่าจะเข้าหน้าร้อน เดี๋ยวพอเดินเล่นไปสักพักเนี่ย พวกเราก็จะต้องกลับกันแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้มันเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆเลย คลิปนี้กล้วยก็เลยจะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยกับอาริฟด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ